อย่าคานไม่เตยนะ่เตยเราเห็นอกปาอกบอกไม่เตยเนาะตัวขัานหนาวเพิ่งเข้านตียังเด็ไบ่เปิดว่ายังเรียนได้ฟรีวะส่วนแหล่แเราเรามีแห้งใส่กระบ้ใส่นาเจ็บน้องทะเลเศร้ ยังยังเคียวคีนะ <c oughs> เออละ <s ays> กอ,อกเดินทางเนาะ chiều đây hả? từ đây họ suôn đâu rồi hông? thằng lèn đó. đây bên ha xây nhà đấy bọn nị. mau quá. nó ไล้วหอยพริกหากหงหละคนงามกหมูในบ้านใหม่เสรสมบูรณ์เจ้าขืนนี่ยังบ้างงามแต่ว่างามก็ได้พวกกอนหมู่แต่ว่าได้แลดยดิมีเยเนี่ยหาได้ไปแต่งเข้าเท่านั้นดูสิม,มาถ่ายอยู่ดีนะพุ่นโจ๊กพออยู่ใส่วาคือม่นมีเลยตะปูสีอาชีตาเลยนะ ห,ยหอยจะป่าเนาะอหอยหอยหม้อด้่หอยล่าหอยจะป่าเ่าะเขาพักคาร์ฟโฮมนึ่งปีเอาปะ,ะจับอาวุธเนตจอกจอกเปยอยู่เนี่ยข่าวมุขุ่งนะมุขุ่งเอาเข่าเนี่ยด้อจื้อว่าของไคเป็นของไครบัดเ <c oughs> จ้ามี เื่องหม่สัญลักษณ์พอเราพ่นยังสิบกเข่าอีกวะที่เป็นว่าของห้องคือกล่องไรวะกล่องนาเว่ ยาเสือดูในเซลาาเมื่อไปตีว่าน้ำไปตีไปเสียมงได้ก็ได้น้ำผาเป็ดเอเองกรกเร่ and chia khó này chia câu con ông mạnh mất hôm bắn nằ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 m เอามา่วนเทา่ยไ,ไงเที่ยวรีแลกแม่เว่าเราดึกจนปวด,ดมือปวด้วยังว่าท่านเขาเก่งขนาดสองคนเขาแปะเออปีกเลยเออเขาบูฮังมาแดงเลยตอนนี้ได้เวลาพักผ่อนแล้วเนาะนางไปจุบไปจุมกันละ nhang để ông này con xe theo khỏi à, thôn này liên mới chộp tì Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để này đi binh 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 เดินข่าวำกันเด้อไหนลอกลา้อไปเบิ่งนกี่ลูกไปบุีนะบุบงไปวะเด็เขากลายนะให้ไปตีมุงใหญ่ินเนา ก็ขึ้นเนี่ยมันเส็งๆเลยติดๆหันมองออกแล้วหันมองออกแล้วไปไปเมื่อวนันนี้โอ้เออเสื่ๆเลยไม่แห้งอ่ะอแข็มหัววันเราขี่ขัน,นน,นะนะเราปุ๊ไปเลยและ วันนี้ม่ได้ประจกเสียบอ่อเสียเออในหด่นน้ำเสียาเมื่อพนพนเขาเขาเนาะออกแล้วบออกแลวไปเมื่อพอะเดียวขักขนาดเมือม่อเมือ่อเนาะเมื่อจะได้จากจินเหรอ สู่จักสูจักไทยวะไรจักไทยมีสามคนเนาะอมันจักกินเบิร์ดยังลบดีใช้ปลาหนมามมั้กินหนามหนึ่นนบงบล่าแซ่ได้เลยน้ำแมนเอาเมื่อวนานเราไม่ไหวนี่

เห็น่ะโอ้ยฝุนคนดูคนมันมันเฮ้ยนะก็สบายดีปนได้ปลาเข้าเมื่อเด้วันนี้นบรนดาทอาวแาวไล่ขนาดได้ไามาทีมงานมีแต่ผู้แาว รถกระเทรขนาดแล้วแล้วสิแบบนี้อัเอา <c oughs> <c oughs> ก็ไหวอะทั้งรู้ได้หรอเซตบ thuyền là còn... Bye bye đấy Còn mình khó làm Cái con Vài đi họ thuyền là Lê bèn con này có trẻ con sắp đấy đó Để lưu đấy, con đấy